อันนี้มาดูอาการ วัวเป็น เอ่อโรคลมชักนะครับ นี่นี่คือหายแล้วนะครับ แต่เขาจะ เบอร์เบอร์หน่อยนะครับ นี่ เนี่ยครับจะเป็น จะหลงหลงหน่อย เมื่อกี้เขาล้มลงตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะมากินน้ำนะครับ แล้วก็ล้มลงไป ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็ ตอนนั้นเป็นบ่อยมาก เป็นบ่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันนานๆ เนี่ยก็ หลายเดือนแล้วเพิ่งเห็นมาเป็นอีกทีนึงนะครับ ก็ไม่ได้เป็นนานแล้วก็เนี่ยวันนี้มาเห็น เป็นอีกทีนะครับ นี่ก็ใกล้จะคลอดแล้วด้วย นี่ก็เลยกำหนดคลอดมาประมาณ แปดวันแล้วนะครับ ครับ ก็ถ่ายยาถ่ายพยาธิเม็ดลงเม็ดเลือดอะไรก็ ยาบำรุงก็ฉีดหมดแล้วนะครับ ก็เลยวิ่งมาจากกระท่อมนู้นนะครับ มาถ่ายไม่ทัน มาถ่ายทันตอน ตอนเอ่อ คั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่าย ยาให้ดูเนาะนะครับ ว่าใช้ใช้ยาอะไรนะครับ ที่ทำให้ วัวเนี่ย อาการหายไปเยอะนะครับ เมื่อก่อนเป็นเป็นวันเว้นวันตั้งแต่ซื้อมาใหม่ๆ พี่ๆคนไหนนะครับ เป็นมีอาการแบบนี้ แล้วอยากจะรักษานะครับ มันจะชักอาการมันชักกระตุกอะถ้าใครเห็นเคยเห็นคนชักกระตุกอะน้ำลายฟูมปาก มันจะเป็นอย่างนั้นอะตาเหลือกๆนะ นี่นี่ก็ อ่าตัวไหน นี่นะครับ ชิปฟอสนะครับ ชิปฟอส ตัวนี้น่าจะขวดละสองร้อยกว่า เนี่ยมันจะมี เอ่อ แคลเซียม สี่สิบ มิลลิกรัมนะครับ ธาตุเหล็ก ร้อยกรัมเนี่ยนะแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง อะไรเนี่ย มันจะเป็นแคลเซียมรวมนะครับ แต่ถ้าใครอยาก อยากอยากเข้มข้นก็เป็นแคลเซียมน้ำเข้มข้นอ่ะมันจะมี แคลเซียมน้ำโดยตรงอ่ะจะมีจะมีอีกนะครับ แต่ตัวเนี้ย เป็นแคลเซียมเป็นแคลเซียมวิตามินวิตามินรวมนะครับ ผมฉีดให้ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยไม่ได้ให้ฉีดให้ตัวไหนเลยนะครับ เนี่ยฉีดไปครึ่งขวด ฉีดเข็มละสิบซีซีนะครับก็ฉีดบ่อยอยู่นะครับ ฉีด บ่อยนะครับก็ไม่ได้ฉีดนานแล้วด้วยแหละนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เห็นมีอาการนานแล้วนะครับเป็น ตั้งแต่นู่นอ่ะ ตั้งแต่ยังไม่ผสมลูกตัวเนี้ย เขาก็ไม่เป็นอีกเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งมาเห็นเป็นวันนี้อีกอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ก็คือเอาไว้ฉีดเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะเลยที่จริงก็ฉีด ฉีดตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าตัวอื่นมันไม่ได้เป็นอะไรครับ ตัวนี้มันเป็นหนักกว่าเขา <laughs> มัน มันเป็นลมชักนะมันชักกระตุก ก็ก็ ถ้า ในในในชีตอ่ะฉีดฉีดได้นะครับยี่สิบซีซี ต่อครั้งได้เลยนะครับแต่ว่า ผมว่ายี่สิบซีซีมันมันเยอะไปก็เลยฉีดสิบซีซีแล้วก็ฉีดบ่อยๆเอานะครับ ก็หายนะนะครับบวกกับ เกลือแร่ด้วยนะครับเกลือแร่ เกลือแร่เคนแซดเกลือแร่เลียนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะถ้าใครมีอาการนะครับ วัวเป็นลมชักนะครับ